ปรากฏการณ์สุริยุปราคา ราหูอมอาทิตย์เกิดขึ้นในวันที่จันทร์ที่ 8 เมษายน ส่งผลร้ายดีต่อดวงชะตาอย่างไร เราจะแก้พลิกดวงชะตาอย่างไรให้เรามีแต่ความเฮง ในทางวิทยาศาสตร์นะครับ การเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ นั่นหมายถึงว่าพระอาทิตย์โลกและพระจันทร์จะเรียงตัวเป็นเส้นตรงในแนวเดียวกัน พระอาทิตย์จะโดนบดบังและมืดสนิทในคืนวันจันทร์นี้ครับ อยากมีชีวิตที่ดี หมดหนี้หมดสินหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ให้ทำดังต่อไปนี้ เหตุการณ์ในวันที่ 8 เมษายนจะมีปรากฏการณ์สำคัญขึ้นดังต่อไปนี้ครับ พระจันทร์เลข 2 พระราหูเลข 8 พระอาทิตย์เลข 1 2 8 1 เล็งกันเป็นเส้นตรง พระอาทิตย์จะหายไปประมาณ 4 ชั่วโมง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มีดาวพุธเลข 4 มีดาวเกตเลข 9 และดาวศุกร์เลข 6 เห็นไหมครับว่าดาวเรียงตัวเป็นเส้นตรงถึง 6 ดวงด้วยกันนะครับ ย่อมส่งผลแรงทางด้านร้ายและแรงทางด้านดี โดยเฉพาะคนที่เกิดวันจันทร์ วันราหู วันอาทิตย์ วันพุธ และวันศุกร์จะโดนเต็มๆ ส่วนคนวันอังคาร เสาร์ และพฤหัสจะโดนเพียง 50% ครับ ให้ท่านทำดังต่อไปนี้ หลังพระอาทิตย์ตกในวันที่ 8 จุดธูป 12 ดอก ปักกลางแจ้ง แล้วว่าพระคาถา ขอโชคขอลาภจากพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระราหู เขาเรียกว่าสุริยันบัพพา ท่านอยากได้บทสวดนี้ให้ท่านขอมากดในลิงก์ในโปรไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ การสวดให้สวดหลังจากพระอาทิตย์ตก รวมทั้งการจุดธูปนะครับ สวดในที่ร่มได้ ปักธูปในที่แจ้ง เมื่อว่าพระคาถาจบแล้ว ให้อธิษฐานดังต่อไปนี้นะครับ สิ่งใดที่ไม่ดีที่ติดตัวข้าพเจ้ามา ก็ขอให้หลุดไป ดวงตกเคราะห์ร้าย โรคาพยาธิ ก็ขอให้หลุดไป การเงินฝืดเคือง หนี้สินรุงรัง ก็ขอให้หลุดไป ขอให้มีแต่สิ่งที่ดี สัพพสิริมงคลทั้งหลาย ไหลเข้ามาสู่ตัวข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่าเข้าสู่นิพพานเทอญ สาธุ 3 ครั้ง